ขอให้พี่โอเล่มารักเด็กเยอะๆด้วยเถอะเพียงเพียง ขอให้วันนี้มีแรงใจ
โคตร จังเลย ที่ทำงานกันเนี่ย เนี่ย kung ก็ไม่ได้ ขึ้นไลฟ์ทุกคนเลย
ทุกคนก็ต่างดิ้นรนนะนะ แม้กระทั่งตัวเราเราก็ ต่างก็ต้องดิ้นรนกันนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ วิถีชีวิตของคนที่อยู่ไกลๆไกลบ้าน ไกลครอบครัว เดี๋ยวเวลาอีกห้าสิบสามนาทีค่ะ
เก้าร้อยยี่สิบ เท่าไหร่เหรอ
เก้าร้อยยี่สิบ
สแกนจ่าย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งหมด ไม่แบตจะหมด จ่ายตังค์ก่อน เร็วๆดิ เก้าสองศูนย์นะ เก้าสองศูนย์
ยัง
สแกนนะครับ ขอบคุณ
จงโดนจงเลียจงรงเยได้ปงเยได้พันจุกในความรักเสน่หาในกูเมมาเยมึงเยกูเยมึงเยกูเยมึงเยกูเยนะอิอุ
ครับ
ใครจะโดนคาถาคนแรก ถึงงั้นต้องเป่าคาถานะวันเนี้ย
กินข้าวของขวัญอยู่พอดีกำลังจะไปที่นาแล้วนะ ทางจากน้ำหกโล
คาถามาแล้วมามาช่วยรักกันหน่อยนะคะ
เป็นไงบ้างกินข้าวยัง
พี่ปูหิวหนม โอเซปะปุ๊กปะ ปะ
ฟังไม่รู้เรื่อง
อาหาร แพรพลอยพี่เห็นแพรพลอยนะ
ขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะ ดาวมันมาดาวดิน ยอน พี่พี่ที่น่ารัก โอ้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  อีกห้าสิบเอ็ดนาที ขอให้ฟ้าเป็นใจ ขอให้ฟ้าเปิด ขอให้เป็นวันที่ดีของขวัญอีกวันหนึ่ง ขอให้เรามีกำลังใจในทุกวัน ขอให้เราให้กำลังใจเอง ตัวเองในทุกๆวัน เสน่ห์ปลีด